ร้านหนึ่งที่ผมว่าน่าแปลกใจมากเขาขายน้ำปั่นใช่ไหมฮะ
อืมใช่ก็บอกว่าร้านนี้ขายน้ำปั่นนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูคุณลุงอายุ หกสิบสาม ปี ที่ขายน้ำปั่นแล้วเขาบอกว่าขายดีทีเดียวค่ะวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถุงจะเป็นยังไงไปติดตามกับคุณขวัญค่ะ
คุณผู้ชมครับอากาศร้อนๆแบบนี้ได้น้ำปั่นเย็นๆสักแก้วนี้ถือว่าฟินสุดๆเลยทีเดียวแต่หลายคนครับคิดเยอะในยุคที่ข้าวของแพงแบบนี้การจะซื้ออะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าถ้ามาร้านนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยเพราะว่าถุงนี้ขายแค่สิบบาทขายได้ยังไงมีกำไรหรือเปล่าวันนี้ผมพาไปพูดคุยกับเจ้าของร้านนี้กันครับ คุณลุงถามหน่อยน้ำปั่นแก้วละสิบบาทมันขายได้จริงๆเหรอครับ
ได้เดี๋ยว
มีกำไรเหรอครับ
มี
โอ้ทำ
ไม่มีรถไม่มีรถลุงจะยืนขายได้ไง
โอ้โห
ลุงก็บอกแล้วคนเรา ต่อให้รวยไงมันก็ต้องมีมีเงินเข้ามีมีเงินเข้ามีเงินออก
อื
ถ้าออกอย่างเดียวมันก็อยู่ไม่ได้เราหนุ่ม
มครับ ครับ
ลุงคงไม่บ้าเรามานั่งขายโดยไม่มีกำไร
พอมีเคล็ดลับไหมทำไมถึงขายได้แค่แก้วละสิบบาท
ส่วนใหญ่ลุงซื้อของให้พวกแม่ค้าพวกแม่ค้าตามตลาดเขาก็มี
ครับ
เขาจะเก็บของถูกไว้ให้ลุงอะนะ
อ๋อ
อืม เพราะเขารู้ว่าลุงขายสิบบาทไงเขาจะ
ครับก็จะเก็บไว้ให้เลย
ของที่อืมเขาจะเก็บไว้ให้
อ๋อ
อย่างต้มมะนาวเนี่ยลุงซื้อถูกกว่าคนอื่นเขาอะ
ครับ ครับ
มะพร้าวลุงก็จะซื้อถูกกว่าคนอื่นเขา
อื มตอนนี้มีกี่อย่างครับที่ขายอยู่ณปัจจุบันเนี่ยครับ
ประมาณสิบสิบสองสิบสามอย่าง
สิบสองสิบสามอย่าง ก็คือคิดแก้วละสิบบาท
อืมมีแต่
ก็จะมี
มีแต่มะพร้าวอย่างเดียว
มะพร้าวอย่างเดียว
ที่แตกต่างจากเขานะ
โอ้เท่าไหร่ฮะมะพร้าวตอนนี้
ลุงขายถุงละสิบห้านะ
สิบห้าแต่ได้ลูกหนึ่งเลยนะ
แต่ถ้าเป็นเด็กลุงขายแค่สิบบาทเอง
โอ้โห
เพราะเด็กนักเรียนมันไม่ค่อยมีตังค์
ก็ให้เป็นลูกหนึ่งเลยนะสิบห้าบาทโอ้โห
อืม ก็ลูกเราลูกเราถุงอยู่แล้วลุงขาย
ครับ เห็นปั่นคนเดียวเยอะมากวันหนึงเนี่ยขายได้เยอะแค่ไหนอะครับ
จริงๆมีเท่าไหร่มันก็หมดอะนะแต่ลุงจำกัดแค่ร้อยห้าสิบถุงเนี่ย
โอ้ร้อยห้าสิบถุง
อืม
วันหนึ่งร้อยห้าสิบถุงใครมาเกินนั้นก็
อืมเพราะลุง ลุงเฉลี่ย
ไม่ได้กินเลย
ลุงเฉลี่ยน้ำน้ำเชื่อมน้ำน้ำแข็งให้มันหมดประมาณนี้
แค่นั้นอ๋อ
เพราะลุงมากกว่านี้ลุงก็ไม่ไหวเราก็
ไม่ไหว
อะไรเราก็ทำคนเดียวหมด
นี่ขายน้ำปั่นแบบนี้มากี่ปีแล้วครับ
เริ่มแรกจริงๆลุงไม่ใช่คนขายเราน้องสาวลุงขาย
ครับ อ๋อ
มันขายไปด้วยเรียนไปด้วยไง
ครับ
เมื่อมันเรียนจบมันก็ต้องไปทำงานทำการกันนะ แล้วลุงเห็นว่าร้านนี้เนี่ยทุกวันนี้มีกพลาเนี่ยที่ครอบครัวที่อยู่สุขสบายกพลาเนี่ย
อืม
จะทิ้งลุงก็เสียดายลุงเลยไม่ทำงานมานั่งขายแทน
ครับก็คือขายแทนเลย
อืม
กี่ปีแล้วครับตอนนี้
ก็ก็รวมรวมก่อนหน้านั้นก็สามสิบกว่าปีนะ
สามสิบกว่าปี คิดว่าจะขายราคาสิบบาทนี้ไปอีกนานแค่ไหนฮะ
ก็รอจนลูกเรียนจบเนี่ย
โอ้อีกนานไหมฮะ
เรียนจบ เรียนจบมีงานมีการทำทีนี้เราก็มันคิดแล้วว่าจะเอาไงจะต่อแล้วจะหยุด
อืม
จริงๆอ่ะตอนเริ่มแรกนะมันจะว่าให้มันขายดีมันก็เป็นไปไม่ได้นะ
อ่าครับ
มันก็ต้องอดทน อดทนแล้วถ้าเรามั่นใจในฝีมือเรา เราก็ใช้เวลาหน่อย